ชาวต่างชาติแห่รีวิวส้มตำของประเทศไทยกันใหญ่เลย งานนี้บอกเลยว่าประเทศไทยโด่งดังไกลไปทั่วโลก ส้มตำอาหารพื้นบ้านประเทศไทยเราที่บัดนี้ได้ก้าวข้ามพรมแดน กลายเป็นเมนูโปรดและเป็นที่กล่าวขานกันอย่างกว้างขวางในหมู่ชาวต่างชาติ กระแสความนิยมนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้ที่มา แต่เกิดจากประสบการณ์ตรงของนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ได้มาเยือนประเทศไทย และได้ลิ้มลองรสชาติของส้มตำอันเป็นเอกลักษณ์ที่ยากจะหาจากที่ใดในโลกนี้ เรื่องราวทั้งหมดนะครับจากการสำรวจของความคิดเห็นและคลิปวิดีโอการรีวิวของชาวต่างชาติ ที่เดินทางมายังประเทศไทย สิ่งหนึ่งที่พวกเขากล่าวเป็นเสียงเดียวกันคือคำว่า ว้าว เมื่อได้สัมผัสรสชาติของส้มตำเป็นครั้งแรก นี่คือประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสที่สมบูรณ์แบบ เพราะส้มตำไม่ใช่เป็นเพียงแค่อาหารที่มีรสชาติเดียว แต่เป็นการผสมผสานของเครื่องปรุงได้อย่างลงตัว ของทุกมิติรสชาติที่มนุษย์รับรู้ได้ ทั้งความเผ็ดร้อนจากพริก รวมถึงความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดจากน้ำมะนาวคั้นสด ความเค็มกลมกล่อมจากน้ำปลาคุณภาพดี และความหวานละมุนจากน้ำตาลปี๊บที่ช่วยตัดรสชาติให้กลมกล่อมยิ่งขึ้นครับ แต่นอกจากนี้นะครับ ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะจากฝั่งยุโรปที่ตกหลุมรักส้มตำคือความพิเศษของวัตถุดิบหลัก ประเทศไทยเปรียบเสมือนคลังสมบัติของส่วนผสมในการทำส้มตำที่หาได้ง่ายและสดใหม่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบสำคัญอย่างมะละกอดิบ ซึ่งเป็นหัวใจของส้มตำนั้น แทบจะเป็นสิ่งที่หาไม่ได้เลยในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปในต่างประเทศ พวกเขาอาจพบมะละกอ แต่ก็มักจะเป็นพันธุ์ที่สุกแล้ว และมีรสหวานสำหรับทานเป็นผลไม้ การจะหามะละกอดิบที่เนื้อกรอบๆแน่นๆ เหมาะสำหรับนำมาสับหรือกรูดเป็นเส้นนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากครับ เช่นเดียวกับเครื่องปรุงอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าที่มีกลิ่นและรสชาติซับซ้อน มะกอกพื้นบ้านที่ให้ความหอมนัว หรือแม้กระทั่งพริกขี้หนูที่ให้ความเผ็ดลึกซึ้ง แต่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ สิ่งเหล่านี้นะครับคือความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ที่ทำให้ส้มตำในประเทศไทย มีรสชาติแซ่บและเป็นต้นตำรับที่ยากจะลอกเลียนแบบได้ แม้ภาพจำของส้มตำในสายตาชาวต่างชาติคือสลัดมะละกอเผ็ดๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วโลกของส้มตำนั้นมีความหลากหลายและซับซ้อนมากกว่านั้นมาก ซึ่งความหลากหลายนี้เองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้นักชิมไม่มีวันเบื่อ และชาวต่างชาติจำนวนมากก็เปิดใจทดลองส้มตำในรูปแบบต่างๆ กันอย่างสนุกสนาน โดยสามารถแบ่งประเภทที่ได้รับความนิยมสูงทั้งในหมู่คนไทยและชาวต่างชาติ ได้ดังนี้ครับ 1. ตำไทยสำหรับตำไทยนะครับ นี่คือประตูบานแรกสู่โลกของส้มตำสำหรับชาวต่างชาติส่วนใหญ่ โดยรสชาติที่กลมกล่อมลงตัวแบบ 3 รส คือเปรี้ยวเค็มและหวาน และไม่ใส่ปลาร้าทำให้เข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับกลิ่นที่รุนแรงของน้ำปลาร้า ส้มตำไทยนะครับจะมีความโดดเด่นในการใส่ถั่วลิสงคั่ว ที่เพิ่มความมันและเนื้อเพื่อแทนสัมผัสกรุบกรอบ พร้อมด้วยกุ้งแห้งที่ช่วยเสริมรสชาติเค็มอมหวาน นั่นจึงทำให้เป็นเมนูนี้มีความอร่อยและสามารถทำให้ถูกใจคนได้ทุกเพศทุกวัยครับ 2. ตำลาว หากตำไทยคือประตูบานแรกแน่นอนครับว่าตำลาวและตำปูปลาร้าก็เปรียบเสมือนการก้าวเข้าสู่จิตวิญญาณที่แท้จริงของภาคอีสาน ชาวต่างชาติที่กล้าหาญและรักการผจญภัยทางรสชาติ มักจะหลงใหลในส้มตำประเภทนี้เป็นพิเศษครับ จุดเด่นของตำลาวคือการใช้น้ำปลาร้าเป็นเครื่องปรุงหลัก ซึ่งให้รสชาติเค็มนัวอันเป็นเอกลักษณ์ มีความลุ่มลึกและซับซ้อนที่น้ำปลาธรรมดาไม่สามารถให้ได้ ตำลาวจะมีรสชาติที่จัดจ้าน เผ็ดนำและเค็มตามนิดๆ ไม่เน้นรสหวาน ขณะที่ตำปูปลาร้าจะเพิ่มปูดองหรือปูนาตัวเล็กๆ เข้าไป ซึ่งไม่ได้มีไว้สำหรับกินเนื้อนะครับ แต่มีไว้เพื่อดูดความเค็มและความนัวจากตัวปู นี่จึงเป็นการเพิ่มมิติของรสชาติให้เข้มข้นขึ้นไปอีกระดับครับ แม้ในตอนแรกกลิ่นของปลาร้าอาจจะทำให้ชาวต่างชาติบางคนลังเล แต่เมื่อได้ลองแล้วหลายคนกลับติดใจในความแซ่บจนถอนตัวไม่ขึ้นเลยทีเดียว และ 3 ตำซั่ว สำหรับตำซั่วนะครับ เป็นการผสมผสานที่ชาญฉลาดระหว่างส้มตำมักจะเป็นตำลาวหรือตำปูปลาร้าให้เข้ากัน กับขนมจีนหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวหมัก เส้นขนมจีนที่นุ่มลื่นจะทำหน้าที่ดูดซับน้ำส้มตำรสจัดจ้านเอาไว้ได้อย่างเต็มเปี่ยมทำให้ทุกคำที่ทานเข้าไปมีความอร่อยที่ชุ่มฉ่ำและอิ่มท้องมากขึ้นครับ นี่จึงเป็นเมนูที่แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ในการดัดแปลงอาหารได้อย่างน่าทึ่งครับ ต่อมาครับตำป่า ในส่วนของตำป่าก็บ่งบอกถึงความหลากหลายของส่วนผสมที่ใส่ลงไปแล้วครับ เปรียบเสมือนการรวมเอาของดีๆ จากท้องทุ่งและเผ่าเขามาไว้ในครกเดียว นอกจากมะละกอแล้ว ยังอาจจะมีทั้งหน่อไม้ดอง ถั่วงอก ผักกระเฉด หอยเชอรี่ และเมล็ดกระถินนำมาคลุกเคล้ากับน้ำปลาร้ารสเข้มข้น นี่เป็นส้มตำเวอร์ชั่นอัปเกรดครับ ที่ให้ทั้งรสชาติและเนื้อสัมผัสที่ซับซ้อนที่สุด เหมาะสำหรับนักชิมขั้นสูงที่ต้องการประสบการณ์ที่แปลกใหม่และท้าทายมากที่สุดครับ และนอกจากนี้นะครับ ยังมีส้มตำประยุกต์อีกมากมายที่เกิดขึ้นตามยุคสมัย เช่นตำข้าวโพดตำผลไม้รวมตำถั่วฝักยาว ซึ่งล้วนแล้วแต่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของแนวคิดการตำที่สามารถนำวัตถุดิบอะไรก็ได้มาสร้างสรรค์เป็นเมนูจานเด็ดได้เสมอ และอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจที่สุดจากชาวต่างชาติหลายคน ค้นพบและยอมรับว่าแม้ว่าพวกเขาจะพยายามหาส่วนผสมให้ครบทุกสูตรตามสูตร ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อออนไลน์ หรือว่าหอบหิ้วสิ่งของต่างๆ กลับมาจากเมืองไทย แต่เมื่อลงมือทำส้มตำด้วยตนเองในครัวที่บ้าน พวกเขาเล่าว่ารสชาติที่ได้กลับไม่เหมือนกับที่เคยทานจากร้านค้าริมทาง หรือร้านอาหารในประเทศไทยเลยแม้แต่น้อย และแน่นอนครับว่าพวกเขาต่างสงสัยว่าทำไม ทั้งๆที่ใส่พริก มะนาว น้ำปลาก็ใส่ในปริมาณเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับต่างราวกับฟ้ากับเหว นี่คือจุดที่พวกเขาได้เรียนรู้ถึงคำว่าฝีมือที่แท้จริงอีกอย่างจากพ่อค้าแม่ค้าชาวไทย ซึ่งเป็นปัจจัยที่วิทยาศาสตร์ก็อาจจะอธิบายได้ไม่ทั้งหมด เพราะนี่คือทักษะและความชำนาญที่พ่อค้าแม่ค้าชาวไทย ได้สั่งสมในการทำส้มตำในทุกๆวัน จนทำให้ฝีมือในการทำอร่อย และไม่มีใครสามารถเทียบทานได้อย่างแน่นอนครับ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็ทำให้มีชาวต่างชาติและชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่า ผมได้รับคำแนะนำที่ดีมากจากเพื่อนคนไทย เขาบอกผมว่าการจะทำความรู้จักกับส้มตำควรเริ่มต้นจากตำไทยก่อน เพราะรสชาติจะมีความกลมกล่อม หวานอมเปรี้ยวและหอมถั่วลิสงคั่ว ซึ่งเป็นรสชาติที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับกลิ่นที่รุนแรงของน้ำปลาร้า ส่วนตำปูปลาร้าสำหรับผู้ที่ต้องการผจญภัยในรสชาติที่แตกต่างและซับซ้อนยิ่งขึ้น เพื่อนคนไทยย้ำว่า คุณต้องค่อยๆไต่ระดับไปทีละขั้น ซึ่งผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง ตอนนี้ผมหลงใหลในรสชาติของตำไทยมาก แม้จะยังไม่พร้อมสำหรับกลิ่นของปลาร้า แต่แค่ตำไทยเพียงอย่างเดียวก็ทำให้ผมมีความสุขกับการกินอาหารไทยไปได้อีกนานเลยครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ สวัสดีชาวไทยทุกคนค่ะ สำหรับฉันแล้ว อาหารที่ต้องกินทันทีที่มาถึงเมืองไทยคือส้มตำกับไก่ย่าง นี่คือส่วนผสมที่ลงตัวที่สุด คือรสชาติจัดจ้านของส้มตำ เมื่อได้กินคู่กับไก่ย่างเนื้อนุ่มหนังกรอบและข้าวเหนียวอุ่นๆ มันคือสวรรค์บนดินชัดเจนเลยค่ะ และฉันสังเกตว่าคนไทยเวลากินชุดนี้เสร็จ มักจะยกนิ้วโป้งให้ เป็นสัญลักษณ์สากลว่าสุดยอดจริง ๆ เลยค่ะ และที่ฉันทึ่งมากที่สุดคือ ฝีมือของพ่อค้าแม่ค้าตามท้องตลาด พวกเขามีมนต์วิเศษอะไรสักอย่างที่ทำให้ส้มตำทุกครกอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ มันแตกต่างจากที่ฉันเคยพยายามทำกินเองที่บ้านอย่างสิ้นเชิงค่ะ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ก่อนจะพูดถึงความอร่อย ฉันอยากให้คุณมาคุยเรื่องความเผ็ดกันก่อนดีกว่า เมื่อเดือนที่แล้วฉันเดินทางไปทำธุรกิจที่กรุงเทพ และมีโอกาสได้ไปทานอาหารอีสานกับเพื่อนร่วมงานคนไทย พวกเขาสั่งส้มตำจานใหญ่มาแบ่งกัน ผมลองชิมไปคำแรกแน่นอนว่ามันอร่อยมาก แต่ความเผ็ดร้อนที่ตามมานั้นเกินกว่าที่ผมจะรับไหว นั้นจึงทำให้ผมทำได้เพียงใช้ช้อนตักแต่เฉพาะน้ำของมันมากิน เพื่อนๆเห็นดังนั้นก็ใจดีมาก รีบสั่งตำไทยไม่เผ็ดมาให้ฉันโดยเฉพาะ ซึ่งมันก็อร่อยไปอีกแบบ แต่ลึกๆแล้วผมก็แอบเสียดายที่ไม่สามารถร่วมวงความเผ็ดร้อนในจานเดียวกันกับเพื่อนๆได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ หลายคนมองว่าการทำส้มตำนั้นเป็นมากกว่าการแค่ทำอาหาร แต่มันคือศิลปะ แฝงไว้ด้วยเคล็ดลับและรสมือที่ยากจะลอกเลียนแบบได้ ฉันเคยไปเที่ยวทั้งพัทยาและได้เดินทางไปถึงภาคอีสาน เราพบว่าส้มตำจากสองพื้นที่มีรสชาติต่างกัน แต่ต้นตำรับที่แท้จริงน่าจะมาจากทางอีสานทั้งหมด การเป็นเชฟส้มตำมืออาชีพได้ต้องใช้เวลาฝึกฝนยาวนานแน่นอน แม้เรามีวัตถุดิบครบทุกอย่าง ทั้งพริก น้ำปลา มะนาว มะละกอสับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะไม่อร่อยเท่าที่ควร ไม่งั้นพ่อค้าแม่ค้าคงไม่ยึดเป็นอาชีพได้ครับ และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ สวัสดีค่ะคนไทยทุกคน เมื่อไม่นานมานี้ฉันได้ไปเที่ยวทั้งไทยและลาว ฉันพบว่าเครื่องปรุงพื้นฐานในการทำตำส้มนั้นคล้ายกันมาก แต่ในประเทศไทยดูเหมือนจะมีเครื่องปรุงที่หลากหลายและซับซ้อนมากกว่า จังหวะการตำของแม่ค้าชาวไทยดูเหมือนเป็นเคล็ดลับเฉพาะตัว พวกเขาทำออกมาอร่อยทุกจาน แต่พอเรามาลองทำเองที่บ้านโดยใส่ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ แต่รสชาติกลับเทียบกินไม่ได้เลย ฉันดีใจมากที่คนไทยแบ่งปันเรื่องดีๆเกี่ยวกับส้มตำให้ฉันฟัง และฉันจะกลับไปฝึกฝนฝีมือการตำส้มตำต่อไป และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาตินะครับ และทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ